มาเล่น map Basketball Zero ครับเป็น map ของคล้ายๆคุโรโกะเลย ผมจะมารีวิว Stlye Ace หรือว่า Musical ศูนย์จุดห้า นี่ครับ ขอบคุณร้าน iteelek ที่ส่งไอดีมาให้ดูครับ ถ้าคุณกำลังมองหาไอดีแบบ Basketball Zero ในราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำครับ iteelek มีทั้งอาโอเมไทกิและมุราสกิบาระ ยังมีไอดีไก่ map Blue Lock แล้วอีกด้วยครับ มาครับเรามาเริ่มรีวิวเดี๋ยวครับเนี่ยเริ่มแรกคือเราเนี่ยว่าเราต้องใช้บอลหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ skill C ต้องใช้บอลอ่า skill V ก็ต้องใช้บอลอ่ามาเริ่มเล่นกันเดี๋ยวอ่ะเริ่มที่ skill C ครับ skill C นี่คือปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโหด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 มันคือแบบเป็นการแบบเลี้ยงฟึบฟึบฟึบแล้วก็แบบ fadeaway สามแต้มก็ลง อันนี้คือแบบยิงได้ทุกมุมเลยมั้ยเนี่ยผมต้องมาลองทีอ่ะแล้วมาดู skill V ครับ skill V ก็เป็นการ เอ้ยเลี้ยงแบบดิจิตอลมันจะดิจิตอลเกินไปไหมเฮ้ยเกินเฮียสไตล์นี้มันโหดอะไรขนาดนี้เฮ้ยมันโหดขนาดนี้เดี๋ยวมาดูเอาเวดีกว่าครับรอเอาเวกันมาราชาราชันมาแล้วอ๋อโอ้ยโอ้ยตาสีฟ้ามาแล้วเอาไม่ได้จี skill C เจลี่แล้ววะอ่าจะบล็อกเหรอกูเจลี่เว้ยเฮ้ยเกินไปมันจะไอ้นั่นมันจะเกินไป too easy ยังไงเอ่ยเฮ้ยเลี้ยงแบบดิจิตอลคอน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 แล้วก็ดังอัดเฮ้ยโหดแป้นใส่ด้วยโคตรหยามเท่เกินมันจะอะไรขนาดนั้นจัดว่าสไตล์นี้แบบเอาเรื่องแบบโอ้โหโหดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันดีกว่าว่าแบบสไตล์นี้มันจะมันจะมันจะโหดขนาดไหนไปดูเลยครับ let's go สวยสวยกูคอแบบว้าวดิจิตอลไปไปไปอุ้ยเขาไม่รู้แล้วก็กลัวว้าเอาเรื่องคือแบบแทบไม่ต้องใช้ skill play เลยอะแบบกดกด skill skill ไปมันก็ได้แล้วโคตรโกงอะตอนนี้อะไรคิดเสียวะเนี่ยคุณคุณ <laughs> ผมยิงโง่จัดอ่ะไอ้เพื่อนไอ้เนี่ย <laughs> ไอ้ว่าเป็น assist ขอโทษขอโทษสวยกูได้ skill กูเลี้ยงขึ้นหน้ากูเลี้ยงขึ้นกูเลี้ยงหมดอ๋อกูเอาเข้าไปหมดมาดิมาดิมาดิแล้วกูก็กด skill อ๋ออ๋อเอ้ยไปไปใส่ว้า Ankle Blade ไปกี่ตัวเนี่ยโอ้โห Ankle Blade ไปห้าเอ้ยเหี้ย skill มันโกงจริงใครมาแบบลง Ankle Blade หมดอะใครจะแบบ steal อะ มาแล้ว ราชามาอาโอมิเนะไท ไดกิ ฮ่าฮ่าฮ่า ถอดเสื้อคลุมแม่ง มึงจะมาเหอะกี่ตรงกี่ตัวมึงก็มาเหี้ย กูไม่ยอม กูไม่ยอม เข้ามาใต้แป้นหน่อย ไม่มีคนให้เลี้ยงเลย มาดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดอกฮึบ โอ้ โดดขึ้นมาเหรอ เอฟเฟกต์หายไปไหนหมดอ่ะ เออ เอฟเฟกต์หาย คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าผมจะมารีวิว ไอมุราสกิบะระ ไว้เจอกันครับ